คุณราศีพิจิกครับในการทำนายดวงชะตาคุณในวันนี้นะครับผมตั้งจิตอธิษฐานนะครับถึงท่านแม่กวนอิมนะครับท่านแม่กวนอิมผู้มีบุญญาบารมีมากมายมีวาสนามีความเมตตากรุณานี่นะครับขอพระแม่กวนอิมนี่นะครับช่วยเปิดดวงชะตาคุณราศีพิจิกนะครับประจำเดือนสิงหาคม2567ให้ผมเห็นอย่างแจ่มแจ้งแล้วก็ชัดเจนมากๆนะครับคุณราศีพิจิกครับก่อนจะไปดูดวงชะตาคุณในวันนี้นะครับขออนุญาตประชาสัมพันธ์งานสักนิดนะครับเพราะนอกจากผมจะเป็นพ่อหมอมืออาชีพแล้วนะครับผมก็ยังเป็นนายหน้าอสังหาริมทรัพย์มืออาชีพอีกด้วยนะครับผมให้บริการฝากขายบ้านที่ดินคอนโดหรืออสังหาริมทรัพย์อื่นๆนะครับในเขตกรุงเทพมหานครนะครับสนใจใช้บริการผมก็สามารถติดต่อผมได้ตาม ID Line ที่ขึ้นหน้าจอเลยนะครับโอเคคุณราศีพิจิกไปดูดวงชะตาคุณในเดือนสิงหาคม2567กันเลยนะครับ ผมเปิดไพ่สรุปของคุณราศีพิจิกนะครับประจำเดือนสิงหาคม2567เนี่ยนะครับเป็นไพ่1ถ้วยครับ1ถ้วยเป็นไพ่ที่ดีมากๆนะครับมันหมายถึงการเริ่มต้นอะไรที่ดีนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องหน้าที่การงานการเงินความรักไม่ว่าความรักคนโสดความรักครอบครัวนี่ดีจริงๆเลยนะครับอ่ะไปเริ่มเรื่องความรัก ไม่ใช่ครับเรื่องหน้าที่การงานก่อนหน้าที่การงานก่อนนะครับก็ต้องบอกนะครับมันมีไพ่ใบนี้ครับมีไพ่ Justice ขึ้นมาครับหมายความว่ายังไงนะครับในเรื่องหน้าที่การงานเนี่ยนะครับก่อนหน้านี้อาจจะมีเรื่องแบบ การงานมันจะแบบมันจะถ่มถุยนะมันถามว่าถ่มถุยในเรื่องอะไรนะครับก็หมายความว่านะครับไม่ว่าคุณจะไปทะเลาะกับใครไม่ว่าจะไปขัดแย้งกับใครมีเรื่องเกี่ยวกับผลประโยชน์กับใครทั้งที่คุณไม่ได้เป็นคนเริ่มนะครับคุณไม่ได้เป็นคนคดโกงคุณไม่ได้ ไปทำสิ่งไม่ดีคุณมักจะไม่ได้รับความยุติธรรมนะครับไปฟ้องเจ้านายนะครับคุณก็แพ้ตลอดเลยนะครับเจ้านายก็ไม่รู้อะไรใช้สมองส่วนไหนคิดนะครับเข้าข้างเขาตลอดเลยนะครับแต่เดือนนี้นะครับทุกอย่างจะกลับตาลปัตรไปแล้วนะครับอย่างที่บอกนะครับมี justice ขึ้นมานะครับก็ อะไรอะไอเรื่องร้ายๆต่างๆความขัดแย้งเรื่องคดีความในเรื่องการงานในเรื่องธุรกิจแม้แต่นะครับทำงานบริษัทนะครับก็คุณก็จะรับความเป็นธรรมแล้วนะครับก่อนหน้านี้ผู้หลักผู้ใหญ่ไม่เคยให้ความยุติธรรมคุณเลยก็จะเริ่มเห็นหัวคุณแล้วนะครับให้ความยุติธรรมคุณนะครับหลังจากนั้นหน้าที่การงานคุณก็จะดีมากๆนะครับก็ต้องบอกนะครับเพราะว่าอะไรดูจากหน้าไพ่โดยรวมเนี่ยนะครับนอกจากตัวคุณจะเป็นคนเก่งมีความรู้มีความสามารถแล้วนะครับครอบครัวก็สนับสนุนนะครับในเรื่องที่คุณทำนะครับในเรื่องหน้าที่การงานหรือธุรกิจที่คุณทำนะครับไม่เป็นไรนะครับไอ้เขาเรียกฟ้าหลังฝนมันจะแบบสดใสนะครับไอ้เรื่องเลวๆร้ายๆเรื่องถมถุยอะไรก็แล้วแต่ก็ปล่อยผ่านมันไปนะครับเริ่มต้นใหม่นะครับส่วนเรื่องเงินทองนี่ก็ต้องบอกว่าดีเช่นเดียวกับเรื่องหน้าที่การงานเลยนะครับเพราะมี10ถ้วยขึ้นมานะครับอย่างที่บอกนะครับครอบครัวให้การสนับสนุนดีนะครับในว่าธุรกิจอะไรที่คุณทำเนี่ยนะครับให้การสนับสนุนคุณอย่างดีเลยนะครับนอกจากนั้นนะครับคู่รักคู่ครองคู่สมรสหรือแฟนก็แล้วแต่นะครับก็ยังแบบมาช่วยก็เป็นคนขยันทำงานช่วยกันแบบสร้างเนื้อสร้างตัวอีกนะครับดีดีดีไปหมดเลยนะครับเพียงแต่ว่าเช่นเดียวกับ ดวงชะตาหลายๆดวงชะตาที่ผมมักจะเตือนนะครับในเดือนนี้ให้ระวังนะครับยืมตังค์ แล้วก็ดูแล้วไม่ได้คืนด้วยนะครับถึงแม้นะครับคุณจะมีไพ่ justice ขึ้นมานะครับหมายความว่าถ้าเขายืมตังค์ไปแล้วไปฟ้องร้องนะครับก็มีโอกาสได้คืนนะครับแต่ต้องบอกนะครับโอ้โห ฟ้องกันจนเหนื่อยเลยนะครับทั้งทนายทั้งคุณเนี่ยนะครับเหนื่อยหน่ายกว่าจะได้ตังค์คืนนะครับดังนั้นนะครับเตือนนะครับผู้ราศีพิจิกเป็นอีกดวงชะตาหนึ่งนะครับที่ผมเตือนนะครับเรื่องไม่ให้ใครยืมตังค์นะครับแล้วก็ช่วงนี้นะครับโดนกันทั่วหน้านะครับไม่ว่าจะเป็นราศีไหนโดนยืมตังค์ โดนประเภทแบบเขาจะซื้อบ้านซื้อคอนโดซื้อรถนะครับให้ไปเป็นแบบคนค้ำอย่าไปยุ่งเลยนะครับไม่ใช่บ้านเราไม่ใช่รถเราไม่ใช่คอนโดเราอย่าไปยุ่งนะครับช่วงนี้ไปยุ่งกับเขาเนี่ยมีโอกาสนะครับเสียเงินเสียทองเรื่องไอเสียเงินเสียทองก็โอเคนะแต่ว่ามันจะมีเรื่องปวดหัวเข้ามานะครับเสียประวัติด้วยนะครับอ่ะก่อนจะไปดูเรื่อง ความรักนะครับไม่ว่าจะเป็นความรักครอบครัวความรักคนมีคู่เนี่ยนะครับย้ำอีกทีนะครับผมเป็นนายหน้าอสังหาริมทรัพย์มืออาชีพนะครับขายบ้านเองก็แล้วนะครับฝากนายหน้าหลายท่านขายแล้วนะครับขายไม่ได้นะครับลองให้โอกาสผมนะครับช่วยคุณขายนะครับเผื่อดวงผมนะครับจะช่วยคุณได้นะครับขายบ้านได้อย่างเร็วๆนะครับโอเคไปดูความรักคนมีคู่กันบ้างนะครับก็ต้องบอกอย่างนี้นะครับโดยพื้นฐานนะครับคนมีคู่เนี่ยครอบครัวดีมากๆเลยนะครับอย่างที่บอกตะกี้นะครับคู่ครองคู่รักคู่ครองคู่สมรสแฟนคุณนะครับให้การสนับสนุนดีนะครับในเรื่องธุรกิจการงานนะครับตลอดจนเขาก็หาเงินเก่งด้วยนะครับช่วยกันสร้างเนื้อสร้างตัวเลยนะครับเพียงแต่ว่าเดือนนี้นะครับเขามีโอกาสนะครับเดินทางนะครับมีดวงเดินทางนะครับเราอาจจะไปไกลไปหลายวันด้วยนะครับอาจจะไปถึงต่างประเทศก็เป็นไปได้เลยนะครับแล้วต้องบอกนะครับการไปครั้งนี้นะครับจะทำให้เขาประสบความสำเร็จมากๆเลยนะครับแล้วก็ต้องบอกนะครับพอเขาประสบความสำเร็จเนี่ยนะครับครอบครัวคุณก็จะดีขึ้นนะครับไม่ว่าจะเป็นฐานะการเงินการเป็นอยู่ดีขึ้นนะครับก็ต้องบอกนะครับดีใจด้วยนะครับคุณราศีพิจิกครอบครัวดีมากๆเลยนะครับส่วนความรักคนโสดก็ต้องบอกนะครับจะมีใครนะครับประเภทแบบ กำลังโหยหาความรักเข้ามาในชีวิตคุณนะครับต้นเดือนนะครับต้องบอกนะครับคนคนนี้นะครับถึงแม้ว่าคุณจะดูแล้ว ไม่ค่อยสบอารมณ์เท่าไหร่นะครับแต่ต้องบอกนะครับดวงเขาถูกโฉลกกับคุณเลยนะครับเพราะว่าอะไรนะครับหลังจากคบกันไปนะครับคุณกลายเป็นพระราชินีถือเหรียญเลยนะครับก็ต้องบอกนะครับ ถึงแม้หน้าตาเนี่ยไม่สะดุดเลยนะครับไม่มีความรู้สึกไม่ค่อยอยากคบอะแต่ว่าคบหน่อยก็ดีนะครับลองเบิ่งตาดูเขาซะนะครับที่ผ่านมาใช้หางตา มองเขานะครับลองเบิ่งตาได้ใช้สองตาค่อยๆจ้องดูอีกทีนะครับดูแล้วเพราะว่าคนนี้คุณอาจจะไม่ค่อยชอบนะก็ต้องบอกนะครับคือแต่ว่าเขาจะพามาซึ่งทรัพย์สินเงินทองนะครับเขาอาจจะบำรุงเขาเรียกอะไรสายเปย์นะครับแล้วก็ มาช่วยกระตุ้นไอ้ดวงชะตาในเรื่องเงินเงินทองคุณด้วยนะครับอย่าลืมนะครับของคุณนะครับมีโชคชะตามีหนึ่งถ้วยนะครับก็ความรักเนี่ยดีมากๆครับ สวัสดีครับวันนี้ขออนุญาตมาแนะนำทาวน์เฮาส์3ชั้นบนถนนนวลจันทร์รามอินทรากรุงเทพมหานครนะครับทาวน์เฮาส์ที่เห็นในรูปนี้นะครับตั้งอยู่ในหมู่บ้านไดมอนด์แกรนด์วิวนะครับติดถนนนวลจันทร์เลยนะครับสภาพก็เป็นบ้านทาวน์โฮมนะครับ3ชั้น4ห้องนอน4ห้องน้ำเนื้อที่โดยรวมก็24ตารางวานะครับพื้นที่ใช้สอยก็ 180 ตารางเมตรนะครับหน้าบ้านเนี่ยกว้าง 6 เมตรเลยนะครับจอดรถได้2คันนะครับสภาพบ้านโดยทั่วไปก็ถือว่ายังอยู่ในสภาพที่ดีมากๆเลยนะครับถึงแม้ว่าจะผ่านอายุการใช้งานมาพอสมควรแล้วก็ตามเลยนะครับแล้วก็ต้องบอกนะครับหมู่บ้านไดมอนด์แกรนด์วิวเนี่ยนะครับรปภเนี่ยนะครับ24 ชั่วโมงเลยนะครับมีสวนสาธารณะกลางหมู่บ้านด้วยนะครับแถมมีนะครับรอบหมู่บ้านเลยนะครับมี CCTV รอบหมู่บ้านเลยนะครับตัวหมู่บ้านเองเนี่ยนะครับอย่างที่บอกนะครับติดถนนใหญ่นวลจันทร์รามอินทราเลยนะครับจะเดินทางไปไหนก็สะดวกนะครับตรงข้ามหมู่บ้านเนี่ยนะครับก็เป็นตลาดโพสุวรรณนะครับและตรงข้ามเยื้องๆไปสักนิดนึงนะครับก็เป็นเซเว่นนะครับและเป็นเซเว่นสาขาใหญ่ด้วยนะครับสนใจนะครับดูรูปแล้วสนใจทาวน์เฮาส์หลังนี้นะครับก็สามารถติดต่อได้นะครับตาม ID Line ที่ขึ้นหน้าจอเลยนะครับและย้ำนิดนึงนะครับทาวน์เฮาส์หลังนี้เจ้าของขายเองครับ